ของแรกเลยที่น้องเข้ามาใส่นี่แหละครับ โช้คครับ Profender 400 มิลนะ ตัวนี้ก็จะเป็นสปริงดำกระป๋องดำไม่มีการเปลี่ยนสีสปริงนะทุกคนนี่มีการขโมยล็อกไว้เรียบร้อย เม็ดปรับก็จะเป็นเทาดำเนาะให้มันตัดดูมีลูกเล่นหน่อยนะครับ
อ่า
ส่วนที่อยู่ตรงนี้นี่คือ SC Moto รหัส MD1 ครับก็จะเป็นตัวยอดนิยมเลยนะครับก็สวยๆแบบนี้เห็นไหม จริงๆอ่ะน้องเขาอยากเปลี่ยนสีล้อแต่ว่างบหมดก่อนนะครับเพราะว่าน้องเขาแวะมาเติมนี่ครับ ชุดหน้าซิ่งครับ นี่ลายสีของเรานะครับแล้วก็ไฟในโคเป็นแบบ RGB เล่นให้ดูเลยดีกว่า สมมติอันนี้ไฟวิ่งใช่ไหมทุกคนเอาสีอะไรดีสีม่วงอ่ะ นี่สีแดงเอ้ยไม่ใช่สีชมพูขอโทษสีน้ำเงินนะครับสีเขียว สีแดงหรือถ้าอยากวิ่งนะเอาวิ่งดิแก
วิ่งเลยครับผม
นี่ถ้าอยากไฟวิ่งก็แบบนี้นะครับก็ปรับได้ร้อยกว่าโหมดปรับมือถือได้ด้วยนะครับแต่นี้เป็นรีโมท
นี่ ใช่ครับผม
ที่เราจะมีให้ เรามีให้ถึง2ชุดเลยนะ
ใช่ครับผม
โอเคแล้วก็ ของดำอีกอย่างหนึ่งเพื่อนๆไม่ค่อยได้เห็นแน่นอนครับกับจานดิสคามุอินะครับตัวนี้จะเป็นลายก้างปลาที่เป็นหมุดดำ